Facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
ใครหลงเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปวันนี้ผมมีเว็บจำหน่ายแอปพรีเมียมมาแนะนำครับผมมีตั้งแต่ Netflix YouTube Premium Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย สามารถเลือกซื้อกันได้เลยครับ ของแท้แน่นอน YouTube Premium ราคาเริ่มต้น 20 บาท Netflix ราคาเริ่มต้น 39 บาท อันไหนขึ้นสีเทาคือของหมดรอเติมสต็อกนะครับ เนี่ยครับมากดสั่งซื้อตรงนี้ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับประวัติการสั่งซื้อแอปสตรีมมิ่งเนี่ยครับแล้วมันก็จะขึ้นปุ่มสีฟ้าตรงนี้ครับกดเข้าไปมีรายละเอียดบอกสอนทุกอย่างเลยครับใช้งานง่ายแน่นอน ยังไงก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พิเศษสุดๆไปเลยผมรับเติมเกม FC Mobile แล้วนะครับผมนี่นะครับ
Okay.
rate ก็ตามนี้เลยครับ UID ID Pass เนี่ยครับ Star Pass เริ่มต้น 285 บาทครับผมถูกๆเลย ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ ID ใช้ในการเติมก็คือ EA เท่านั้นนะครับสำหรับ ID Pass ส่วน UID ID อะไรก็ได้ครับก๊อปแค่ชื่อ A เลขตัวละครมา rate ก็ตามนี้เลยครับ ยังไงก็มาอุดหนุนกันได้นะครับผมเพจนี้เลยครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับผมเพจเดียวกับเว็บจำหน่ายแอปพรีเมียมสวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คกันอีกเช่นเคย นี่แหละครับแพ็คที่ผมจะเปิด 2,500 ได้แต้มครับ ผมขอ <laughs> ถึง105ถึงได้105ก็คุ้มครับ มันได้300กว่าแต้มอะแต่ผมหวังเนี่ย106กับ107แล้วกันเนี่ยขอหน่อยได้ไหมอะตัวไหนก็ได้นะ106 107เนี่ยใช้งานได้ทุกตัวเลยเนี่ยเฮ้ยแต่ก่อนจะไปรับชมผมมีเพชรแดง เดี๋ยวไปดูทีมผมก่อนละกัน ตอนนี้ทีมผมก็ประมาณนี้ครับ แต้มผมก็จะเปลี่ยนนี่ออกครับจิโนล่าเอาโยฮันคัพ ST มายืน แล้วก็ตอเลสนี่เปลี่ยนออกรอพาร์ทครับ รอพาร์ทซอน ผมจะเอาซอนมายืนคู่ครับ แล้วก็ตรงนี้ CAM ก็จะเอาโรนัลดินโญ่ครับนายเย็นของเรา แล้ว CM ตรงนี้ก็ตามนี้ครับ แล้วก็ตรงกลางนี่จะเปลี่ยนเป็นมัตเทอุส ตรงนี้จะเป็นมันดินี่นะ ถ้าแต้มผมทันนะ ตรงนี้ซัมบอตต้า LB CB ตัวก็นี่ครับเฟอร์ดินานตัวเดิม GK ใช้ตัวเดิมครับวันเดอร์ซาปอโลก็เปลี่ยนเป็นอัลเบโตคาร์ลอสครับ RB 107 หวังว่าแต้มผมน่าจะพอนะ จบซีซั่นนะเฮ้ แต้มผมก็ประมาณนี้ ตอนนี้มีอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ 1,810 แต้ม ก็ใน part ถ้าได้ใน part มาอีก ก็เนี่ยครับ ก็รวมๆก็น่าจะได้ประมาณ 2,000 บวกๆแล้ว ได้ใน part มาอีก คุ้มครับ part เนี่ย ซอนใช้งานได้ เท้า 5/5 ใช้ได้ยาวๆเลย ก็เมื่อกี้เปิด part แล้วก็มานับแต้มตรงนี้ แต้มตรงนี้ แต้มตรงนี้ได้อีก 200 ถ้าได้ 105 ก็เป็น 320 320 โอ้ได้อยู่นะเนี่ย เกือบ 3,000 แต้มแล้วเนี่ย รวมๆเนี่ย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมจะขอลุย แพ็คไหนดีวะ นี่ก่อนละกัน 2,500 เอ้ยเปิด 3,000 ไปแพ็คหนึ่งแล้วกัน เนี่ยครับ ผมขอโยนครับ อัลเบโต คาร์ลอส คาร์ลอส อัลเบโต พูดผิด โมเมดซาร่าก็ได้เรื่องอยู่ วินิซิอุส อะไรก็ได้เนี่ย ขอ 106 107 เนี่ย อะไรก็ได้ ไปเลย แพ็คแรก เปิดแล้วครับ ไล่เกลือก่อน มาครับ ผมขอ3แสง 3แสงมันแพงเสมอครับพี่ชาย ไปครับ 2 ผมจะปาดขวาเพื่อหวังผล ปึ๊บ ไปครับ 3,000 เพชรจะมาหรือเปล่า อาร์เจนตินาวะ CDM วะ โอ้โห 102 ได้10แต้ม ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ เดี๋ยวเป็นแพ็ค 2,500 ผมจะเปิดทีเดียวเลย 3 แพ็ค ขอหน่อย ตัวไหนก็ได้ 106 107 เนี่ย มาให้ผมทีเถอะครับลูกพี่ EA ที่รักของฉัน ฟันได้ก็ดี อะไรก็ได้เนี่ย 106 107 เนี่ย ไปเลย ลุยๆกันหน่อย อันนี้เปิดไปเลยครับ 3แสงแพงเสมอ 1 2 3ครับวนขึ้นมาด้านบนตรงแสงพอดี เราวอล์กมารอบนี้ เฮ้ย เฮ้ย อาร์เซนอล โอ้ยได้ดีอยู่ได้ดีอยู่103 101 99ไม่เกลือเท่าไหร่โอเคโอเคโอเคเลย เฮ้ ถึงช่วง HIGHLIGHTS กันแล้วสินนะ ขอ106 107ได้หรือเปล่าเดี๋ยวตัวไหนก็ได้แหละ106 107น่ะ วินิซิอุส โมฮัมเหม็ดซาลาโรดี้ ฟานไดเอ็มบัปเป้เบลลิงแฮมคาวาฮาวซาลิบาตัวไหนก็ได้เนี่ย106 107น่ะ มาหน่อยเหอะว่ามาหน่อยเหอะว่า ไป ได้มา200แต้มโอเค200แต้ม รอบนี้ผมขอสัก9แสงไปเลขขี้1แสงละ9แสง 2 3 4 5 6 7 8ครับผมไปครับ9แสง ไปครับไปครับไปครับ รอบนี้ขอปาดซ้ายขึ้นบนครับนี่ไงไปเลย9
Facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
ขอบคุณ EA ขอบคุณจริงๆผมไม่เกลือว่ะคลิปนะ เว้ยเว้ย ได้ใช้ตัวใช้งานครับ ได้โยกไปเล่นแผน 4-3-3 Holding เพราะผมจะมาทำคลิป แท็กติกเมเนเจอร์ขึ้นแชมเปี้ยนครับ เดี๋ยวผมมาทำ 4-3-3 Holding นี่เลยตัวได้มาโมเมดซาร่า โมเมดซาร่า แล้วก็ทิมเบอร์ อะไรเนี่ย บาเลนาเชีย แล้วก็เนี่ย กิมาโด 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 แล้วตัวอะไรวะ99เมื่อกี้เนี่ย นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละครับ ตัว99ไอ้พวกนี้ก็ดองอยู่ ยังดอยอยู่ราคายับยับเลย ตอนนี้ผมรับมา 40M ตอนนี้เหลือ 30 กว่าแล้วมั้งเนี่ย อันนี้ราคาก็ยับยับเลย เนี่ยครับ <laughs> 33M จาก 40 อะผมรับมา ตอนแรกขึ้นไป 50 ผมไม่ขาย กะจะขึ้นไป 70 ที่ไหนได้โดน EA เหลี่ยมป่ะ ต้องรอดูครับ รอดูว่ามันจะขึ้น แต่ผมว่าน่าจะขึ้นนะ รอตัวใหม่เข้าเนี่ย วันที่ 20 เนี่ย คนน่าจะถมแลกกันอยู่นะ ก็ เนี่ย ผมดองมาเยอะเลยเนี่ย เถอะ เอ้ ไปครับ เราไปแลกแต้มกัน กี้ก็ได้มา 2,000 แต้มแล้ว ตัวที่เปิดได้เมื่อกี้มี 103 1 ตัว นี่ครับ ทิมเบอร์ ย่อยไป แล้วก็มี 2 ตัวนี้ แล้วก็ 99 1 ตัว โอเค ก็สำหรับคนที่หลงเข้ามาดูคลิปก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ มีอะไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ใต้คลิป ขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดต ผมจะอัปเดตลงให้เรื่อยๆนะครับผม นะครับ เราก็แลกแต้มมันไปก่อน เนี่ย 10 แต้ม 10 แต้ม ตัว 9899 เนี่ยครับ แลกไปก่อน แลกไปก่อน แลกไปแล้ว มีอยู่ 2,065 แต้ม ที่ผมจะแลกก็เนี่ยตามที่บอกไปต้นคลิปอะครับ ผมจะแลกเอา มันดินี่ มันดินี่ โยฮันคัพ คาร์ลอส อัลเบโต 3 ตัวนี่แหละ ก็เท่าไหร่วะเนี่ย 3,500 แต้ม แล้วก็ตัวที่เหลือก็เช่น มาเทอุส โรนัลดินโญ่ แล้วตัวอะไรอีกวะ ซัมบอตต้า ผมว่าจะไปเอาเอ็มไปซื้อครับ รอขายตัวที่ดักมาก่อน ขายตัวที่ดักมาได้ก็ น่าจะซื้อได้ครบทุกตัวนะ เอาเม็ดเทามาตีก็ได้ เดี๋ยวรอมันขึ้นไปสัก 50M ผมมาตัดกัดฟันขายละ ผมไม่ถึง 70-60M ละ ไอตัวเนี่ย กัดฟันขายไปเลย เอากำไร 10M พวกนี้ก็สัก ตัวละ 30 ต้นๆนี่ก็ขาย รอก่อน แต่ผมว่ามันน่าจะขึ้นแน่นอนแหละ เพราะว่า เดี๋ยวตัวใหม่เข้าครับ ยังเหลืออีก เหลือเวลากิจอีกตั้ง 20 วันอ่ะ เอ้ย ไม่ดิ ไม่ 20 ดิ 19 วัน พูดผิด ก็เดี๋ยวยังไงก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวยังไง ผม มาทำคลิป ไอ้นี่ต่อครับ ต่อจากคลิปนี้ก็เป็นคลิป เมเนเจอร์ครับ ขึ้นแชมเปี้ยน นี่ครับ ประมาณนี้เลยที่ผมไปลองเล่นมา ก็แท็กติกก็นี่ครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันเต็มๆตอนทำคลิปแล้วกัน เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดู แล้วก็รอได้ตัวด้วยครับ ผมกำลัง เก็บสะสมตัวอยู่ โมเมดซาร่า จี๊ดจี๊ดเลย โห เสียดายว่าเล่นได้แค่ RM ว่ะ เสียดายจริงว่ะ เล่นได้แค่ RW กับ RM อะเล่น ST ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ งั้นก็ จบเลยแล้วกัน ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมนะครับผมเปิดร้านรับเติม FIFA AFC Mobile มาอุดหนุนกันได้ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไว้ให้ด้านล่างนะครับใต้คลิป ใต้ description ก็วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always